ค่ะวันนี้คิตตี้จะพาทุกคนมาที่วัดไชโยวรวิหารนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้าง ไปกันเลยค่ะ นี่นะคะ ทางเข้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน นี่จ้า นี่ เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยค่ะ ซื้อดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้พระกันนะคะ
คนหลบ
ทุกคน จ้า แล้วก็หนึ่งชุดจ้ะ เราจุดเทียนเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราไปไหว้พระขอพรกันเลยค่ะทุกคน สวัสดีค่ะคิตตี้เข้ามาข้างในโบสถ์แล้วนะคะคนสวยมากค่ะ องค์พระใหญ่มากจริงๆค่ะทุกคน คนก็เยอะพอสมควรค่ะ เดี๋ยวเราไปจุดอื่นกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะคือมาถวายผ้าไตรจีวรนะคะ แล้วก็มาห่มให้องค์พระประธานด้วยนะคะ แต่เขาจะไม่ให้ผู้หญิงห่มนะคะเขาที่นี่เขาจะให้ผู้ชายหรือที่เป็นพระเท่านั้นนะคะที่ห่ม นี่ค่ะ เราเจอบ่อน้ำมนต์นะคะ เดี๋ยวเราเอาไปฝากคุณยายเพียรกันเลยนี่เอาให้น้องเค้กตักอยู่จ้า ขอให้ได้บุญกันทุกคนเลยนะคะ ที่มาดูคลิปนี้ นี่ค่ะทุกคน เข้าไปกันเลย นี่จ้าข้างในเป็นแบบนี้นะคะ ตกแต่งอย่างสวยมากค่ะ เป็นภาพวาดที่สวยมากค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปชมจุดอื่นกันเลยนะคะ เมื่อกี้เราเดินมาจากจุดเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินข้ามมาฝั่งทางนี้นะคะ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นจุดปล่อยปลาค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะทุกคน นี่จ้า เป็นจุดที่ทุกคนเขาปล่อยปลานะคะ อย่างตรงนู้นเลยจ้ะ นี่สะพานที่เรามาจากตรงนู้นนะคะ นี่แม่น้ำกว้างมาก นี่โอ้ย
<laughs> นี่ไง
แล้ววัดที่นี่นะคะก็จะมีตลาดอยู่ในตัวนะคะทุกคน นี่จ้าเป็นตลาดย่อมๆนะคะของชาวบ้าน สถานที่ใหญ่พอสมควรค่ะ ก็จะเป็นขายของแบบชาวบ้านชาวบ้านนะคะ ที่ทำเอง และตอนนี้นะคะคิตตี้ก็มาซื้อน้ำจ้า นี่ เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิตตี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย